เจ๊าะแจ๊ะริมจอ Happy 2 years anniversary จ้า นี่คือประโยคแรกของสาวเชียร์ ฑิฆัมพร ที่โพสต์ถึงแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก เป็นการฉลองครบรอบ 2 ปีที่คบกันมา ดูเหมือนว่าจะเป็นประโยคธรรมดาทั่วๆไปใช่ไหมล่ะคะ มันยังไม่หมดจ้า สาวเชียร์เขายังร่ายยาวอวยยศคุณแฟนต่อแบบรัวๆ บรรยายถึงสรรพคุณยืนหนึ่งดีงามพระรามแปดเป็นที่สุด ตั้งแต่คบกันมาได้รับแต่สิ่งดีๆมาตลอด ทั้งไปรับไปส่งเวลางาน แถมบอกอรุณสวัสดิ์และบอกฝันดีทุกวันไม่มีขาด จนมีวันเนี้ยวันที่กลายเป็นคู่รัก TP&TP อ้าว งงอะเด้งงอะเด้ ไม่ต้องงงค่ะ TP ก็มาจากฑิฆัมพรและธนพลยังไงล่ะคะ และแทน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 ความพิเศษยังรวมถึงเจ้าดอกกุหลาบซาลามี่ ที่หนุ่มบิ๊กบรรจงจัดวางเองกับมือ เพื่อมอบให้กับสาวเชียร์ในวันครบรอบแบบเนี้ย
กำลังทำ ดอกไม้ซาลามี่ เขารู้ว่าที่คำพร
ไม่ชอบ
ยังชอบ เป็น โอ้ยชอบแบบนี้ที่สุดเลย เก่งมากเก่งมากค่ะเก่งมาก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 
ความห้าวหายไปไหนหมดคะเชียร์ขาที่เห็นในคลิปน่ะตะเล็กตะน้อยมากจ้า แม่งานนี้เห็นแล้วก็อดอิจฉาไม่ได้ก็ฝ่ายชายเขาดูแลดีขนาดเนี้ย รู้ใจไปซะหมด รู้ว่าไม่ชอบดอกไม้ก็เอาสลามี่มาทำดอกไม้แทนตลกงอ แต่งเมื่อไหร่ก็อย่าลืมร่อนการ์ดถึงบันเทิงไทยรัฐด้วยนะจ๊ะคู่รักทีพี เจาะแจ๊ะริมจอ